โอ้โห Jeno อู้ท่อนกลางดีอ่ะ โอ้ยน้องเจซองเมื่อกี้มันน่ารักมากเลยอ่ะโอ้โห Jeno คือแบบ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบเจอกับบูมบีมนักเขียนนามปากกา Peakfan Writer ในช่วงนักเขียน Reaction กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะบูมบีมก็จะมา React เพลง GlitchMode ของน้องๆวง NCTDREAM นั่นเองค่ะ และการปล่อยเพลงในครั้งนี้นะคะ เพลง GlitchMode นะคะเป็นเพลง title ของอัลบั้มเต็มชุดที่สองของน้องๆวง NCTDREAM ที่มียอด pre อัลบั้มทะลุสองล้านค่ะทุกคนก็แบบ ปรบมือให้เลย และในอัลบั้มนี้นะคะก็มีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด เพลงนะคะ เพื่อนๆสามารถไปตามฟังให้ครบ สิบเอ็ด เพลงกันได้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ เพลงที่เราจะมา reaction ก็คือเพลง GlitchMode เพลง title ที่ถูกปล่อยออกมาค่ะ แล้วก็คือยอดวิวก็คือขึ้นแบบรัวๆๆๆๆมากเลยค่ะ จะไม่ดูก็ไม่ได้เนาะเพราะว่ายังไงเราก็คือแฟนคลับของน้องๆวง เอ็น ซี ที อยู่แล้ว เป็น เอ็น ซี ที เซนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูให้ได้เลยค่ะ และในเพลง GlitchMode นี้นะคะ น้อง Mark นะคะก็มีส่วนร่วมในการแต่งท่อนแรปด้วยนะคะทุกคนก็คือแบบโอ้โหอยากฟังมากเลยค่ะทุกคน และในวันนี้นะคะเราก็จะมา reaction ทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ทั้ง stage ของน้องๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะไปดู เอ็ม วี กันก่อนค่ะว่าจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบูมบีมด้วยนะคะ กดแล้วหรือยังเอ่ยถ้ากดแล้วไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย GlitchMode โหมดขัดข้อง โหมดมีปัญหา อู้น้อง Mark เสื้อเขียว โอ้ยชอบอ่ะ อืม
Culture. Technology.
Scratch that, bring it back. 내 옆에선
อุ้ย
온몸이 고장 났어.
อุ้ยทุกคน
난 어질 어질 어질
อุ้ยชอบ beat มาก
또 돌고 돌아 I'm in 전에 없던
อุ้ยน้อง Jaemin
너 아님 나만
อืม
Trouble trouble like a missed call. 비상이 걸려 뻑뻑뻑 I'm on that glitch mode. Hey, hey.
อ่าใครโอ้น้อง Haechan โอ้ คือแบบหล่อขึ้นทุกวันน้อง Haechan อ่ะโอ้ Chenle โอ้ Chenle ผมสีนี้ดีงาม มีความสีชมพูเนาะโอ้ Jeno Jeno หล่อมากโอ้โหโอ้โห Jisung โอ้โห Jaemin อืม Renjun โอ้โหมากับดอกไม้ค่ะคนนี้โอ้โหอุ้ยชอบชุดเซตนี้มากสวยมากอืมอุ้ยพี่ Mark ก็คือนำทัพน้องแล้วแบบชอบมากเลยอ่ะอืมโอ้ยชอบคนกลางมาก GlitchMode อ่ะโอ้อา Jisung น่ารักอุ้ย Jeno หล่อไม่ไหวอ่าพี่ Mark อุ้ย Jisung โอ้โห Jeno คือแบบโอ้ Chenle โอ้ยชอบ เอ็ม วี แบบนี้มากเลยอ่ะมีความเกมเนาะมีความแบบร้านเกมอะไรเงี้ยอุ้ยอินจุนคือแบบอืมโอ้โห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 มีหิมะตกด้วยเอาเหมือนกับเป็นการแช่แข็งแบบ stop เอาไว้เหมือนโหมดขัดข้อง GlitchMode เนี่ยเนาะโอ้ทุกคนเสื้อผ้าทุกเซตดีงามมากโอ้โอ้ท่อนกลางดีอ่ะอ๋อท่อนกลางดีจริงโอ้ยน้อง Jisung เมื่อกี้มันน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ดูดิเนี่ยตรงเนี้ยอ้าวน้อง Jisung น่ารักมากเลยอุ้ยชอบแบบท่าเต้นน้องมากชอบท่าเต้นน้องมากอ้าว Jeno โอ้โห Jeno หล่อมากปิดจบด้วย Jeno โอ้โห โอ้ยจบไปแล้วทุกคน ไม่มีอะไรต่อแล้วใช่ไหมโอ้ยทุกคนปรบมือก่อน เฮ้ยทุกคนคือแบบ โอ้ยดีมาก คือท่อนกลางท่อนฮุกติดหู GlitchMode อะท่อนที่เราว่า GlitchMode อะ แล้วก็ถ้าได้แบบอึกอึกตึกตึกตึกแบบเหมือนแบบโหมดขัดข้อง เหมือนน้องๆเป็นหุ่นยนต์เป็นเกมเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบโหมดขัดข้องแบบว่า มีความปุบปุบปุบ มันมันเป็นการขัดข้องจริงๆแล้วท่าเต้นของพวกน้องๆก็คือแบบ เออนี่คือการขัดข้องจริงๆทุกคนแบบ เอ้ยแบบชอบอะชอบมากแล้วแบบโอ้ยน้อง Jisung น่ารักมากเลย คือน้อง Jisung อะเราก็แบบอ่ะเราเห็นน้องๆดีมาแบบแต่เล็กแต่น้อยอ๋อแล้วแบบว่า เออพี่ๆก็โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นแล้วตอนนี้ก็คือน้อง Jisung ก็คือโตมากน้อง Jisung ก็คือโตกว่าพี่ๆแล้วสูงกว่าพี่ๆแล้วแล้วก็แบบ เออตอนจะได้หล่อก็คือหล่อมากตอนนี้ผมขาวๆทุกคนแล้วแบบโอ้ยน้องหล่อมากแล้วตอนที่แบบใส่หมวกก็แบบโอ้ยอีตะมุตะมิ ตะมุตะมิมากน่ารักมากก็คือแบบกลายเป็น Jisung ตัวน้อยๆของฮิเม่เหมือนเดิมแบบ เฮ้ยทุกคนชอบมากคือแบบน้องน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ยน้องน่ารักมากเลยแล้วน้องคนอื่นก็คือแบบโอ้โห หล่อแบบ นี่น้องดีเหรอน้องดีโตขนาดนี้แล้วก็หล่อขนาดนี้แล้วเหรอแบบคือแบบโอ้โหหล่อมากหล่อมากจริงคือแบบ Jeno อย่างเงี้ยแบบ Jeno คือแบบ โอ้โหสุดยอดแล้วอะตอนนี้คือแบบหล่อมากแล้วผมสีชมพูคือแบบอือหือพี่ Mark ก็คือพี่ Mark แบบ โอ้ยนำทัพน้องอะพี่ Mark คือ คือหัวหน้านำทัพน้องแล้วคือหล่อมากแล้วแบบเราชอบตอนที่ออกมาฉากแรกที่น้อง Mark ใส่เสื้อสีเขียวมากๆเลยแบบเป็นเฟลอร์อะเออแบบโอ้โหแบบดีเยี่ยมแบบหล่อมากชอบมาก เฮ้ยแบบดีดีงามแบบ อย่างเช่นแบบอินซูนน้อง Renjun เงี้ยก็คือแบบ มากับเซตดอกไม้เนาะ แบบเอ้ยมันใช่อ่ะเออมันใช่จริงๆน้องต้องมากับดอกไม้แบบแล้วคือดอกไม้สีเหลืองแบบโอ้โหทุกคนแบบเด่นมากแบบ เฮ้ยดีดีงามทุกคน Jaemin ก็น่ารักทุกคนแบบ โอ๊ย ก็คือดีทุกคนอ่ะ Chenle เออ Haechan เงี้ยก็แบบ Haechan เห็นบ่อยเพราะอยู่กับพี่ๆไงอยู่กับหนึ่งสองเจ็ดเนาะเห็นบ่อยแต่ก็หล่อขึ้นทุกวันแบบหืม หล่อทุกคนแล้วเพลงดีอยากจะบอกว่าเพลงนี้เพลงดีดีมากคือแบบมันไม่ได้มีช่วงไหนที่เราแบบเฮฮะเลยอะแบบ ถ้าเพลงของ เอ็น ซี ที เราจะมีความแบบ เฮฮะเฮฮะกันแบบฟังแล้วแบบอะฮะอะไรนะแล้วต้องไปฟังรอบสองรอบสามรอบสี่ถึงจะแบบเข้าหูเข้าหัวแล้วก็หลอนหูอย่างเงี้ยแต่เพลงนี้ก็คือแบบดีอ่ะเป็นความดีที่แบบ ดีแบบฟังรอบแรกก็คือแบบดีเลย แล้วท่อนฮุกก็คือได้ได้มากแบบดีงามมากแบบ GlitchMode เออเราไม่เป็นด้วยแต่แบบมีคำว่า GlitchMode แล้วแบบ เฮ้ยแล้วท่าเต้นน้องก็แบบเป็นที่จดจำเหมือนกันนะแบบมันมันดีอ่ะมันเป็นท่าเต้นที่แบบว่าตึกตึกตึกอ่ะเออแบบดีอ่ะทุกคนดีชอบ เฮ้ยชอบมากชอบมากจริงอ่ะไม่รอไม่รอช้าไปดู stage ของน้องๆกันดีกว่าค่ะทุกคนไปเลย อุ้ยอยู่แบบ อ๋อแล้วก็พลิกเวทีมาเฮ้ยทุกคนมีคนเข้าไปดูด้วยเหรอ โอ้ย
Scratch that, bring it back. 네 옆에서 glitch mode.
อ้าว
온몸이 고장나서 reload.
ชอบเวทมนต์ โอ้ยชอบ
난 어질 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 두통
โอ้ยทุกคนมีคนเข้าไปดูด้วย
또 돌고 돌아 I'm in glitch mode.
โอ้
전에 없던 situation.
พี่ Mark
너 아님 너만 repetition.
โอ้ย Jaemin โอ้
Trouble trouble like a missed call.
ย
비상이 걸려 버버버링야 I'm on the glitch mode.
โอ้ยเสียง Haechan เพราะมาก แบบเหมือนเป็นคนที่พูดแล้วใส่ทำนองไปได้เลยอ่ะอืม ชอบมาก อ่า Jeno มา โอ้ย Jisung คือแบบ
Shutting me down 지어불가 모두 다 say I'm too much.
โอ้โห โอ้ยอีจุน โอ้ Chenle ผมทรงนี้ดีเนาะทุกคน อ่าพี่ Mark เนี่ย GlitchMode แบบ ชอบความแบบ อย่างเงี้ยมากเลยอ่ะอืม โอ้ยชอบมากเลยแบบ อู้ โอ้ย Jisung คือแบบไม่ได้นะทุกคนแบบน้องหล่อมาก ดูดีดูดิโอ้โหดูเสียง Jisung สิอืม
어디서도 본 적 없던 수식인 걸 외워둘 수 있음 나는 네 모든 걸
โอ้โห Jeno
놀라지 않아도 돼. 오류 하나쯤 I like it. 이런 게 사랑이면 오케이. 스친 손끝에도 머릿속이 정지돼.
อือหือ
낯선 감각들이 내 몸을 지배해. That was not you,
อินจุนตรงนี้คือแบบ หลัวเนาะเออ อืม มีเบรกแดนด้วยแต่ใน เอ็ม วี ไม่ได้มีเบรกแดน โอ้พี่ Mark เท่มากพี่ Mark เท่มาก โอ้ Jeno ลูกโตเป็นหนุ่มแล้ว
네 앞에서 Glitch mode 온몸이 고장났어 Reload 난 어질어질어질 두통 또 돌고 돌아 I'm in glitch mode 전에 없던 situation 너 아닌 너만 repetition Trouble trouble like a missed call 비상이 걸려 But but for real I'm on that glitch mode.
โอ้ยทุกคนคือแบบเป็นแฟนคลับที่เข้าไปหรอหรือว่าเขาเซตฉากเอาหรืออะไรยังไงอะ เฮ้ยไม่รู้แต่ดีดีงามค่าตัวมือ ทุกคนดีงามเอาจริง เออเป็น stage ที่ดีเนาะที่อันเนี้ยเขาค่ายลงนะทุกคนนี่เป็น stage ที่ค่ายลงแต่แบบเราไม่ได้ไปเอา stage ที่แบบว่าทางแบบเออช่องทางอื่นๆนะเพราะว่าบางทีมันก็ลงไม่ได้เราก็เลยไปเอาของช่องมาลงคือเป็น stage ที่แบบมีคนดูอยู่ข้างล่างแล้วก็โบก โบกป้ายไฟโบกแท่งไฟเนาะแล้วก็น้องๆหล่อหล่อมากแล้วก็แบบเออ stage ดีเลยนะเราชอบตอนที่แบบตอนแรกอะแบบมันพลิกอยู่แล้วก็แบบพลิกก็แบบฟึบกลับมาอย่างเงี้ยเออดีแล้วมีเบรกแดนด้วยโอ้ยแล้วคือน้อง Jisung อ่ะเอ้ยไม่ไหวนะน้องโตอ่ะเฮ้ยลูกเจี๊ยบอ่ะลูกเจี๊ยบตัวน้อยๆอ่ะ คือโตแล้วอ่ะทุกคนแบบโอ้ โอ้เชื่อได้ว่าคนที่ดูเพลงของน้องอยู่ไม่ก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คือเป็นแม่ปลอมของน้อง Jisung เยอะมากเป็นแม่ปลอมกันหมดแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าลูกโตอ่ะพอลูกอ่ะลูกโตแต่เป็นลูกโตแล้วอ่ะทุกคนแล้วลูกแบบหล่อมาก น้อง Jisung อ่ะมีความแบบ เบ้าหน้าพระเอกในนิยายแล้วแบบเราเป็นนักเขียนไงทุกคนนักเขียนนิยายอย่างเงี้ย เออแล้วแบบโอ้ยน้อง Jisung คือแบบเป็น type ของ พระเอกในนิยายเลยอะแบบดูดิแบบเบ้าหน้าแบบนี้ส่วนสูงเท่านี้ทรงผม ก็แบบได้มากทุกคนได้มากน้อง Jisung แบบพระเอกในนิยายของมามี มามีอยากเอาหนูไปเขียนนิยายมากแล้วลูกคือแบบโหลูกหล่ออะ หล่อแบบน่ารักมากแบบลองคิดดูแบบ Jisung อีกสักสองสามปีดิทุกคนแบบโอ้โห แต่ที่จริงน้องก็คือโตแล้วแหละแต่คือแบบเราชอบติดลุคตอนที่น้องแบบเป็นตัวจิ๋วอะเออเป็นตัวน้อยๆของพี่ๆที่พี่ๆแบบหยอกล้อเล่นป้อนขนมลูบหัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยติดลุคนั้นแต่ที่จริงน้องก็โตแล้วแหละแต่แบบเออเราก็ยังติดลุคนั้นอยู่อะทุกคนแต่แบบแต่น้องก็หล่อขึ้นแบบมากสูงมากหล่อมากคือน้องคนอื่นก็คือโตมากจริงๆคือแบบโตสุดอะไรสุดคือแบบโอ๊ย ไม่ไหวแล้วอะทุกคน NCTDREAM ที่ตัวเท่านี้ชูวิ่งกัมอะแบบ ตอนนี้คือแบบโอ้โหกระชากใจแม่ๆไปหมดแล้วทุกคน คือแบบโอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงดีคือแบบหล่อมากน่ารักมากแล้วเพลงดีมากย้ำว่าเพลงดีมากแล้วถ้าเต้นอะไรเมื่อกี้คือดีมากเนาะชอบแบบท่อนนั้นจริงๆอะท่อนที่แบบว่า GlitchMode อะเออโหมดขัดข้องดีงามเนาะ ก็สำหรับเพลง GlitchMode เราลืมพูดเกี่ยวกับเนื้อหาเพลงเนาะเมื่อก่อนที่ก่อนที่เราจะมาดูคลิป performance ลืมพูดถึงเนื้อหาเพลงอ่ะมาพูดตอนนี้ก็แล้วกันก็คือเนื้อหาเพลงนี้มันเป็น feel ประมาณว่า GlitchMode ก็คือโหมดขัดข้องก็คือโหมดผิดพลาดประมาณนี้ก็เป็น feel แบบเหมือนกับว่าเป็นความรักวัยรุ่นนะทุกคนที่ ก็คงคอนเซ็ปต์น้องดรีมเลย NCTDREAM เป็นวัยรุ่นเนาะก็เหมือนเวลาเจอสาวที่ชอบเจอผู้หญิงที่ชอบเราก็จะเป็น feel แบบ <gasps> อยู่ในโหมด GlitchMode เจอเธอแล้วหัวใจจะหยุดเต้นเลยเจอเธอแล้วทำอะไรไม่ถูกเจอเธอแล้วทำอะไรติดขัดขัดอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยเหมือนกับว่าเอ้ยพอเจอเธอแล้วแบบฉันอยู่ในโหมด GlitchMode เลยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันฉันแบบแทบจะแบบเป็นลมเลยประมาณนี้เป็น feel ประมาณนี้แบบมีความคลั่งรักเหมือนกันนะทุกคนคลั่งรักหนักเหมือนกันนะสำหรับน้องดรีมเนาะเป็นเพลงแบบแต่มันน่ารักอะเป็นเพลงน่ารักที่แบบว่าอุ๊ยเจอเธอแล้วจะเป็นลมเจอเธอแล้วแบบฉันคืออยู่ในโหมดขัดข้องเลยอะอย่างเงี้ยเอออยากเป็นผู้หญิงคนนั้นเลยค่ะทุกคนแต่เป็นไม่ได้เพราะเป็นอีแม่ไปแล้วเป็นหมอมีไปแล้วเนาะก็ <laughs> เป็นไม่ได้จริงๆนะทุกคนว่าน้องๆคือแบบลูกน้อยอะทุกคนอยากเป็นสาวในดวงใจน้องก็แบบโอ้เป็นไม่ได้เพราะเป็นอีแม่ไปแล้วทุกคนโอ้เป็นหมอมีไปแล้วก็ขอเป็นหมอมีต่อไปจะพยายามไม่เป็นแม่ทิพย์เออจะพยายามไม่เป็นแม่ปลอมนะแต่น้องหล่อมากจนแบบโอ้ยไม่อยากเป็นแม่แล้วหรือเปล่าอย่างเงี้ยอืมก็สำหรับเพลง GlitchMode ของน้องๆวง NCTDREAM ก็มีประมาณเท่านี้นะคะทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนนะคะไปปั่นวิวให้กับน้องๆด้วยนะคะให้ถึงแบบร้อยล้านเร็วๆเลยตอนที่เราลงคลิปนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถึงร้อยล้านหรือยังนะทุกคนเพราะว่าเราอาจจะตัดต่อช้านะคะทุกคนก็ไปปั่นวิวกันด้วยนะคะจะได้ถึงร้อยล้านเร็วๆนะทุกคนแล้วก็เพลงนี้อย่างที่บอกอยู่ในอัลบั้มเต็มชุดที่สองของน้องๆวง NCTDREAM นะคะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากไปบ้างไปไปบ้างแล้วก็มีทั้งหมดสิบเอ็ดเพลงเลยก็ไปฟังกันได้ไม่งั้นนะคะก็ไปฟังตามช่องทางต่างๆเนาะที่เขาแบบมีให้ฟังฟังใน YouTube ก็ได้ไปแบบโหลดฟังนั่นนู่นนี่ตามสตรีมมิ่งต่างๆก็ สามารถไปโหลดฟังกันได้ค่ะทุกคนไปซื้อฟังกันได้เนาะก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบิมขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันค่ะ จะรีบไปฟังเพลงของน้องๆต่อค่ะ คือแบบติดหูมากทุกคนท่อน GlitchMode คือติดหูมากจริงๆนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนไปดูเพลงของน้องๆ ไปกดไลค์เพลงของน้องๆ ไปปั่นวิวเพลงของน้องๆ แล้วก็สุดท้ายนี้ฝากกด subscribe ช่องของบูมบีมด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปของบูมบีมนะคะ เราจะได้มาเจอกันแบบนี้บ่อยๆ และในช่องของบูมบีมนะคะ ก็มีคลิปคอนเทนต์มากมายหลากหลาย สามารถไปตามรับชมได้ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบุมบีมขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย
That bring it back. 내 옆에선 glitch mode. 온몸이 고장났어. Reload. 난 어질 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 두통 또 돌고 돌아 I'm in glitch mode. 전에 없던 situation. 너 아님 너만 repetition. Trouble trouble like a missed call. 비상이 걸려 버버버리야 I'm on that glitch mode. Hey hey. The coldest buffering Chenle scene. 너의 미모 clickbait. Going 내게 어려워 팔레 in the air. 어디서도 본 적 없던 수식인 걸. 외워둘 수 있음 나는 네 너를 모든 걸. 꿈꾸느라 밤새 밤새 너 없는 꿈은 전부 nightmare nightmare. 시작된 glitch mode. 놀라지 않아도 돼. 오류 하나쯤 I like it. 이런 게 사랑이면 오케이. 네 옆에서 glitch mode. 온몸이 고장났어. Reload. 난 어질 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 두통 또 돌고 돌아 I'm in glitch mode. 전에 없던 situation. 너 아님 너만 repetition. Trouble trouble like a missed call. 비상이 걸려 버버버리야 I'm on that glitch mode.